กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกผม Shades เอส พี ดี นะ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมานานมากนะครับ ประมาณ ห้าหก วัน เจ็ด วันนะฮะ คือค่อนข้างที่จะเปื่อยเลยทีเดียวนะครับ คือ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะ ค่อนข้างที่จะเสียดายมากเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ ที่มีของใหม่เข้ามาเพียบเลยนะครับ เราก็มารีวิวหลังเพื่อนอีกแล้ว <laughs> นะ มารีวิวหลังเพื่อนอีกแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ ก็พยายามที่จะจัดสรรเวลาให้ได้นะครับอ๋อวันนี้เราก็จะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับในเพจ Century นะทำไมต้องพูดเร็วขนาดนี้ก็รีบพูดนะ <laughs> นะครับ ในสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ Fairy crane นะ ก็คือนกตัวเนี้ยคือมันก็เป็น เอ่ออีกนกสายพันธุ์หนึ่งเลยนะฮะคือก่อนหน้านี้คือก็จะมีนกเหยี่ยวใช่ไหมล่ะที่เราใช้ใช้กันนะครับแต่ว่าวันนี้นะเรามีนกที่ดีกว่านี้นะครับ ชื่อว่า Fairy crane นะคือนกคันนี้ก็หมดไปเกือบ สองพันห้าร้อย เพชรนะก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานหรือว่ามันเป็นเรทอยู่แล้วนะครับที่เออไม่เกิน สามพัน อ่ะได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ทางด้านของ skill ของมันเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ คือโอ้ยเอฟเฟกนะ คือ skill ของมันนะครับ skill ที่สองนะเมื่อได้รับคูปี้นะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่ความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้น หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อเนื่อง หก วินาทีนะครับคือสายคูปองเอ้ยไม่ใช่สายคูปองเอ้ยสายคูปี้เอ้ยไม่ใช่เออสาย item เออสาย item นะครับแต่ว่ามันก็ไม่โอเคอยู่เหมือนกันนะคือทางด้านของเต่าก็ยังโอเคอยู่นะครับเออเรามาดูอ่า skill ที่สามนะครับสำหรับ Racing นะ Racing ตัวนี้คือแน่นอนว่าคือเอาไปใช้ได้แน่นอนนะครับสองครั้งที่อยู่บนอากาศนะจะได้รับเป็นแท้งอัตโนมัติ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมทั้งความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรภายใน สี่ วินะฮะคือค่อนข้างที่จะสั้นนิดหนึ่งนะแต่ว่า คือด้วยประสิทธิภาพนะครับคือสมมติว่าเรามี flying landing คือแบบว่าเยอะทีเดียวนะคือมันก็โห ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลองคิดดูนะติดประมาณ สี่ ครั้งก็เต็มแล้ว สาม ครั้งก็เต็มแล้วนะครับคือค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะสำหรับเอ่อ Fairy crane ตัวนี้นะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในทางด้านของการเล่นกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าตัวนี้มันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ มาครับเรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะคือเราก็ใช้กระเรียงไปนะครับในด่านนี้เนาะมันก็จะมีคำแนะนำอยู่นะครับว่าเราควรใช้สัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับในการ ฝึกหรือว่าในการทำเวลาด่านแต่ละด่านเนาะ ไปโอ้โห ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู หนึ่ง สอง ไปหนึ่งสอง ปึ๊บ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  เปิบเปิบ เปิบ ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปิบไอ้ตรงเมื่อกี้ไม่รู้ไม่รู้จะทำยังไงดีอะนะครับยังแบบว่าไม่ค่อยชำนาญนะในด่านนี้ โอ้โหติด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู กัน เปิบ ไป ไป หนึ่งสอง เออ โหดีนะมีนกอยู่นะครับ ไม่งั้นหมดแน่นอน ไป โอ้โห นะครับ ก็มีข้อผิดคือแต่ละด่านเนี่ยที่ชอบก็คือมันมี flying landing boost นะครับ ทำให้การที่เราเล่นเนี่ยคือ สนุกเลยทีเดียวนะ ไป เปิบ ปั๊บโอเคหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ไป ไป เปิบ โอ้ดิบ นี่ เปิบ เปิบเปิบ สไลด์ดิบ ว้าย เกือบไปนะ เปิบ เฮ้ยสวยงาม หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม เปิบไป ไปสวยงาม ว้า <laughs> จบเลย นะครับ อุตส่าห์มาดีๆบ้าบอสามสามจุดเก้าเก้า มาครับเรามาอยู่ในด่านมูนวิวกันนะในด่านเนี่ยคือรถที่ใช้เนี่ยคือควรจะเป็นสวิฟนะครับสวิฟค่อนข้างที่จะทำเวลาได้ดีนะ ไป ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป โอดิ มาครับผมเราก็อยู่ในด่านมูนวิวนะ ในด่านนี้ก็ มันก็จะมีจุดยากอยู่นะครับ ก็คือการเลี้ยงบูธเนาะ การเลี้ยงบูธเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราเข้าใจการเลี้ยงบูธเนี่ย เราสามารถเอ่อเล่นเกมเนี้ยได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ย คือถ้าเราเลี้ยงบูธเลี้ยงบูธเป็นเลี้ยงบูธเป็นเนี่ยคือมันจะ โหดเลยทีเดียวนะ มันเป็นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ไป ซี ดับเบิลยู โอ้ขึ้นรัวๆนะ ขึ้นรัวๆ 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 ปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้า ปึ๊บปึ๊บว้าวเกือบชน โอเค ว้าว เกือบไปหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โหเลี้ยงบูธก็โอเคอยู่ปึ๊บสองห้า ปึ๊บปึ๊บโอ้สามสี่ ถ้าไม่ตกก็อาจจะสามสาม
Unreal intertwined, and you're not listening. It is your choice to make a little mockery, it won't do. Further down the line, still surrendering, trying harder to forgive you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down. Slow down.